หั่นผักกันอีกแล้วเพื่อนๆ หั่นผักทำขนมจีนน้ำยากันอีกแล้วจ้า รายการกินในวันหยุด วันหยุดสุดสัปดาห์ของเรา คือรายการกิน เดี๋ยวเราทำขนมจีนน้ำยาเสร็จเราก็จะถ่ายคลิปโชว์เพื่อนๆ อีกรอบนึงนะจ๊ะ ตอนนี้จัดแจงแต่งเครื่องปรุง เตรียมผักเตรียมอะไรไว้ก่อน แม่ครัวของเราก็กำลังตำน้ำยา วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูแม่ครัวตำน้ำยา เพราะว่าแม่ครัวกำลังโป๊เปลือย แต่งตัวไม่สวยงาม วันนี้แม่ครัวนุ่งกระโจมอก เพราะว่าอากาศมันร้อน เราก็จะถ่ายให้ดูแต่ยายกบไปก่อน หั่นต้นหอมไปก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้หั่นต้นหอมไปก่อน ฉลองหลังจากที่ถูกลอตเตอรี่สองใบ 17 ก็เลยฉลอง ปกติไม่ถูกก็กินอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆ ปกติไม่ถูกแล้วก็ฉลองอยู่แล้วในวันหยุดสุดสัปดาห์ ผักสลัด ยายกบกินกับลูกชิ้นเมื่อคืนเหลือ ยายกบก็เอามาต่อ กินอีกต่อนะ มันไม่ขมดี ล้างแล้วเรียบร้อย บรรดาผัก ผักทั้งหลายที่จะเตรียมกินเพื่อนๆ ดู ผักเราเยอะแยะเลย ผักเยอะแยะ ตามด้วยถั่วฝักยาว แล้วเราจะมาหั่นกัน ถั่วฝักยาว กะหล่ำ กะหล่ำก็มีนะจ๊ะ หั่นไปทีละอย่าง เอาอันไหนก่อนดี อันนี้ อันนี้ น้ำหกกระจุยกระจายกระเด็นกระดอน